นี่คือแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากไปดูแล้วนะว่าแต่งยังไงนะคะ แต่งตามกันง่ายมากๆเลยนะคะ ผมคือไป adapt ทำได้เลยนะ คืออันเนี้ยพอจะถ่ายรีวิวนะคะ ก็เลย แต่งหน้าทำผมแบบนี้ ใครอยากดูแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าแต่งยังไงนะคะ พร้อมหรือยัง อย่าตกใจหน้าสดนะ ต้องชินได้แล้วนะจ๊ะ มาเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ หน้าสดจนชินแล้ววันนี้นะคะ ก็นี่เลยลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ warm สี ลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นลิปนะคะของ Dior นะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ พลอยจะใช้ประจำเลย จะทาก่อนนอนแล้วก็ทาก่อนแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาปักมันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวเดิมตัวดีนะคะ เจ้าตัวรักตัวโปรดแล้วตอนนี้ น้องโจวีน่านะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์ มันแทบแทบแทบนิดนึงเห็นไหมดู นี่ทาบางๆพอนะ นี่นะคะก็ทารองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ทาหน้าแล้วก็ทาคอด้วยนะคะ ห้ามลืมเลยนะคือคอนะคะ นี่เลยต่อไปนะคะ ก็จะเป็นงานคิ้ว วันนี้ก็จะใช้เป็นของไดโซนะคะ มันลอกหมดแล้วอะ <laughs> คือคิ้วนะคะ ก็เหมือนเดิมจ้ะ เขียนเส้นเดียว นี่นะคะ เสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว เราใช้แปรงเบิร์นอีกนะ เบน ไม่ได้ burn burn เฉย <laughs> burn ก็มาว่ะ ตัดออกนะ ถ้ามึงไม่ตัดออกนะ กู ตายแล้ว burn ก็มา ยังยังไม่หยุด อีกข้างหนึ่ง เขียนไม่เท่ากันเฉย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาลบออก แล้วก็ใช้แป้งหัวตัดๆนะคะ แบบนี้ ไอ้ตรงไหนที่มันเลอะไม่ต้องไอ้นี่นะ เดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์กลบอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บรายละเอียดคิ้ว คือเป็นคนเขียนคิ้วอะไม่เป็นเว้ย แต่อยากทำไง ชอบ ชอบการแต่งหน้า พอคิ้วเสร็จนะคะ ก็จะใช้เป็นของซาดุ้งนะคะ ตัวดีตัวเดิมเลย ในการปัดขนคิ้วนะจ๊ะ ส่วนที่มันเลอะใต้ท้องคิ้วไม่ต้องสนใจนะ เดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์กลบ เก็บรายละเอียด ปัดให้อุย อันนี้ชอบ ชอบแบบนี้จริงๆ แล้วก็ตีนตะขาบอ่ะ ก็ตีนตะขาบอ่ะ กลัว กลัววันนี้มันอุยไปอ่ะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะของนานะคะ เป็นเบอร์ เบอร์อะไรไม่รู้วานิลานะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะตัวเดิม มันจะดูเละๆใช่ไหม เราก็ใช้แปรงอะ ในการเกลี่ย แล้วก็เก็บคอนซีลเลอร์ด้านล่างตา พอเก็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทาสีตากันต่อเลยนะ นี่นะคะ พอเก็บคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวเดิมเลยที่คอนเซปต์นะคะ ใช้เป็นสีอ่อนสุดก่อนนะ ข้างบนนี้ตรงกลาง ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะ ก็ใช้เป็นสีนี้นะคะ ทาชิดเปลือกตาแล้วก็ไปถึงกลางข้างบนตรงนี้ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ สีที่สาม แถวล่างสุดอันแรก ทาให้ชิดเปลือกตาที่สุด พอเสร็จนะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ แถวล่างสุด สีสุดท้าย ทากลางตา สีแถวที่สามนะคะ แถวแถวสุดท้าย แล้วก็อันที่สาม งงปะ ไม่ใช่สีสุดท้าย สีแถวที่สาม อันที่สาม สีที่เก้า เอ๊ะ เออ เนี่ยแหละ สีเนี้ย ทาเลย นี่นะคะ เราก็จะใช้เป็นของที่คอนเซปต์นะคะ สีน้ำตาล เขียนหางตา แล้วเราก็จะใช้ ตัวที่เราเขียนคิ้วแบบอันนี้ เห็นไหมว่ามันจะไอ้นี่ขึ้น ฟุ้งขึ้นมากกว่าข้างนี้ ทำด้านนี้เหมือนกันเลยนะ พอเสร็จเราก็ปัดขนตาด้วยมาคาร่าเขียว แล้วก็ไปปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็แอบไปปัดขนตาทั้งบนทั้งล่างเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้นะคะจะไม่ใส่คอนแทคเลนส์ วันนี้เราไม่ใส่คอนแทคเลนส์ จะปัดแก้มเป็นสีนี้เลย โอไมบัตนะคะ เบอร์ศูนย์ห้าเป็นสีชมพู นี่ เคาะออกด้วยนะ มันจะได้แบบ ไม่แดงเกินหรอ นี่ไม่แดงเกินหรอเนี่ย พี่ดอก นึกว่าลิง เดี๋ยวค่อยไป contour หน้านะ ปัดแก้มก่อน เห็นบางคนเขา contour ก่อนแล้วค่อยแต่งหน้าอะไรเงี้ย แต่นี่แต่งหน้าเสร็จก่อนค่อย contour นี่คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ contour หน้าด้วย ตัวนี้เลย นี่เลย หน้าด้านนี้จะดูมิติมากกว่าข้างนี้เห็นไหมเสร็จแล้ว วันนี้เราจะไม่ไฮไลท์อะไรทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทาสีปากนะคะ ด้วย เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เบอร์นี้เลยจ้า คือ warm ก่อน คือทาแบบ เพื่อให้สีมันชัด ใช้มือนะคะ นิ้วดิ ไม่ได้มือ นิ้วมือ เหมือนกันแหละ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใช้ Bobbi Brown นะคะ สีนี้ ออกแบบชมพู ยังไม่เสร็จเด้อ นิ้วเหมือนเดิม แล้วพลอยก็จะใช้เป็นโอไมตินเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ ทาด้านใน เพิ่มความจะงอย ตะงอย เต่างอย เอ้ย เต่างอย แล้วก็ใช้แปรง วันนี้ไม่ไฮไลท์หน้าแต่ว่าขาดไม่ได้คือไฮไลท์ปากนะคะ ใช้ตัวไฮไลท์ตัวเดิม จมูกไม่พุ่งไม่เป็นไร แต่ติ่งปากต้องมา แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำผมกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมแต่งตัวก่อนนะคะ นี่คือแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย ลุคที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคใสๆ ใสทุกอันแหละจริง <laughs> คือวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายงานรีวิวนะคะ ก็แต่งแล้วแต่งหน้าแล้วทำผมแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปถ่ายงานรีวิวต่อแล้วนะสำหรับใครนะคะ อย่าลืมเลยนะ ที่ชอบนะคะ การแต่งหน้าลุคนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแต่งหน้าต่อ เพราะว่าแต่งหน้าไม่ไม่เก่งแล้วแบบรู้สึกว่าหน่อยอะ ทำไมต้องพาดราม่าเออ นั่นแหละ เดี๋ยวไงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไปลองแต่งตามกันดูนะคะ เออเดี๋ยวจะลองหาทริคแต่งหน้าจัดเต็มสายฝอ เดี๋ยวขอฝึกก่อนนะ เพราะปกติก็แต่งได้แค่แบบ น้อยๆประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไงวันนี้ไปแล้วนะคะ